ปั่นเลยครับมาครับ เดี๋ยวเราจะมีเสียงปั่นเนี่ยนะครับ ออกไมค์ตามสายด้วยให้ทั่วห้างเลยครับ ว่าตอนนี้เราปั่นกันอยู่ ได้ยินไหมฮะ อ๋อ อะไรนะครับใส่หมดเลยครับ ใส่หมดเลยครับ ผมยังไม่รู้เลยนั้นอะไรใส่หมดเลยไปก่อน
น้ำน้ำเปล่าครับ
<laughs> ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะเว็บไซต์ของเขานี่ดีมากๆเลยนะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท central y club ดอท คอม คือเข้าไปเนี่ยโอ้โหเกมให้เล่นแจกของรางวัล เข้าไปแล้วไม่อยากออกจริงๆนะฮะ เว็บไซต์ของเรา โอเคนะครับอ่ะคุณอิงเดี๋ยวผมช่วย
อีกแก้วหนึ่งได้แล้วครับ
อ่า ได้ไหมฮะเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย ผักอะไรอย่างนี้เป็นกลิ่นผักนิดนึง
ครับ
โอเคนะฮะ อ่า
ถ้าอยากนี่คิดคิดได้
ครับผม
อยากให้ญี่ปุ่นขึ้น
ครับ
เราไปซื้อไข่กุ้งมาใส่
อ๋อ
มาคนคนคนก็ได้
โอเค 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 เหมือนกับที่แคลิฟอร์เนียโรครับ
อ่าอย่างนั้นนะ
อ่า โอเค ผมก็ชอบทานเหมือนกัน
ก็มันจะได้หลุด
อ่า จะได้กรุบๆมีเพิ่มรสชาตินิดนึงนะฮะ โอเค
ก็
เดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะว่าเป็นไง